ป๊าดโถ ตอนนี้แจ้งหูแจ้งตาแล้วนะจ๊ะ
เทวดา นี่มาดูอันนี้ของเรา
สบายดีตอนเช้าเด้อทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าเนาะ อันนี้จี้หมากเล่นหรือว่ามะเขือเทศ เราสิเอาเฮ็ดแจ่วไปวัดเนาะทุกคน
อืม
รวมแล้วส่วนอันนี้ของเราห้ากิโล หมากเล่น อืม มันมีแต่หมากงามๆเนาะ
เอ่อ ก็แถมให้นำ
แถมให้จักหน่อย
จัก ว่า ว่าสิเอาไปเฮ็ดอันนี้
เจียวไปอันนั้น
อืม
แล้วก็ เตรียมนำ
อืม
คนซื้อนำมาบอกนะ
อืม
อุ้ยอากาศแบบเย็นแต่เช้าพี่น้องตอนนี้ก็เนาะ
อุ๊ยอาบน้ำ โอ้ สดชื่นมาก
อาบแล้ว
อาบแล้ว
เธอไปบ่
น้อง ตอนนี้ช่วงหนา
น่าจะไป ถึงบ่
เราก็บ่ได้ซื้อ นี่ อันนี้คือลวกผักเด้อทุกคน แล้วนำก็มีนี่เนาะ
เนี่ยตัวนี้นะ
อืม
เอามา
ตัดออกแล้วเนาะ เสียดาย มัน มันคือเปื่อยวะ
มันพก
พี่น้องผักสุกเลยนะ
เลือก
มันมีตัวใดอันนั้นอีกอยู่
อืม
อันนี้ผักเนาะ กาซามหนึ่ง พอดีงามเลยลวกผักแบบนี้ เห็ดเราก็นึ่งแล้วเรียบร้อยแต่เมื่อคืนนี้พี่น้อง นี่รุ่นเราเฮ็ดเลยนะหวานนะ พากันลงมาเฮ็ดอยู่หลุมพี่น้อง โอ้ย อยู่เทิงเพราะอยู่หลุมมันสองเตาเนาะ อันบ่อนปิ้งเราก็ไคแหน่แต่ เออเฮ้ย อันพริกกระเทียมเราเด้ซะ
ขัว
คั่วแล้ว
นั่ง ก็รุ่นหัวขาวหัวขาวสุกจะขวด
คั่วนี่ก็ได้
บรรยากาศยามมื้อเช้าพี่น้อง
สั่นแบบดีมาก
สองน้าหลานอยู่นี่ ตื่นหกโมงเด้อ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเช้าเด้อ แต่ว่าของเราก็เฮ็ดแล้วแล้วก็แล้วเนาะ เราขึ้นไปหาหนวดมะขอกมะเขือต้องคั่วงานำเนาะ หอมแล้วไปเก็บแหละ โอ้ย อากาศหนาวเย็น มื้อนี้ผัดว่าลมแท้ลมว่า
ลมแต่มื้อคืนนี้เนาะ
อืม มื้อวานนี้ตอนค่ำค่ำน่ะ เริ่มลมแล้ว ขนมได้สะ
มันมือเอาเลย
ถ้าเดี๋ยวมา
เออไม่จะเอามาได้เนาะเอาสิเอาซาเล้งมาเอา
ลูกยัง ขั่วพริกจ้าทุกคนมึงเนี่ยพริกนี่โลหนึ่งเด้นี่นะป้าจะซื้อโลเท่าใด พริกนี่ โลหนึ่งบ่ อ๋อ พริกเพลงนี่พี่น้องอันนี้หาสิบพันเนาะแปดสิบบาทได้สำนี้เด้อทุกคนพริกซื้อมาเพอพริกดิบในเฮือนนี่กะ มีรุ่นข่อยเก็บไปขายหมดแล้ว <laughs> เก็บของเจ้าของไปขายแล้วก็ซื้อของหมูจ้ะ เฮาสิใส่อ่าซุปบักเขือเนาะแล้วก็สิใส่พริกป่นนำหั้นแหละพี่น้องเพราะว่าพริกมันแพงช่วงนี้ นี่ อันนี้หอมกระเทียมเนาะแล้วเรียบร้อย รถทำงานแล้วบ่ รถหยัง
นี่ทุกคนเจ๊
ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงแล้วบ่จ๊ะเจ้า
เจ็ดแล้ว
ที่จริงน่ะแปดโมงกว่าเราต้องแล้ว
แม่
เพราะว่าเราไปฮอดหั้นต้องเก้าโมงเพื่อชั่วสิ
เพื่อสิไล
อาบน้ำอาบในใส่เสื้อผ้าเดะ พอแล้วข้อยว่าส่ำนี้นะจะว่าอยู่ เอาอีกบ่
อืม เจ้าอย่าคนมันดูเลยติ
เอาก็อย่ามันไหม้เนาะ อย่ามันไหม้หากอยากเอาใหม่ๆจ้ะ เดี๋ยวพี่น้องเราสิเฮ็ดเนาะอีกสักแป๊บหนึ่งพริกสุกก่อน ง่ายๆพี่เฮ้ยหนึ่งเฮ็ดฉันก็บ่ทันได้อุ่นซ้ำ
เอาอุ่นเฮ็ดหยัง
เอามันก็บ่ฮ้อนแต่ว่า
บ้า
เป็นหยัง เป็นหยัง
เปิดดู
มีสองชั้นเด้อ
มันบ่ต้องอุ่นมันเอาโลด
เราบ่ได้ซุปเด้นี่นะ
อืมเป็นหยังคือต้องร้อน ใส่จานนั่นแหละ
คิดว่าอยากได้ไปร้อนๆพู้อิหยังวะเนี่ย สิบกิโลนะคะโอ้ยได้บักหลายหนึ่งเด้อแม่ค้าเพิ่นก็ยังเว้ากันอีกแล้วเมื่อคืนนี่กะฉันก็ว่ามีแม่ครัวอยู่บ่อยู่วัด
โลเท่าไหร่นี่
สี่สิบบาท
ซื้อนำอันนี้นี่
ซื้ออยู่บ้านอำเภอ
เอาเงินชาวแสงจันทน์
หลายคนก็ว่าอั่น เป็นหยังคือบ่ซื้อนำบ่าวหมีเพิ่นว่าเห็ดเนี่ยออกอยู่ใกล้ๆเนาะมันบ่หลายพี่น้องของเรานำว่านี่เราเก็บโลเดียวแล้วมันก็เบิดแต่ซอนอยากได้สิบโลเดะมันก็เลยบ่พอเนาะ ก็เลยต้องไปซื้อบ่อนอื่นถ้าในนี้มีก็คือจะบ่ไปซื้อบ่อนอื่นเลย พอแล้วซั่นวะเนาะ บ่พอก็อย่าแล้วกูสิพอ หาหม้อใหม่มาขัวง่ายเนาะ อันนี้ขางัว ขัวงา <laughs> งาปลูกเองเด้อนี่ก็เลยใส่หลายหน่อยจักหน่อยขัวเบิ่งอันคันมันหลายโพดก็สิบ่ใส่เบิด
ใส่จนเป็น
ใส่จนเป็นป่นงาละบาดนี้ พระสิว่าแล้วเฮ็ดข้าวอันในงาบ่มาให้กิน
แซ่บได้ข้าวคลุกงาค่ะ
ปลาเฮ็ดกินปลาเฮ้ยนี่เฮาตำกินเลยเนาะ
กินเด้อเออ อืม
ข้าวแดกงาถ้าเว้าภาษาบ่สุภาพปานใดพี่น้องที่จริงเขาก็เอิ้นแบบนั้น
แต่กี้ป้าแคเลาอยู่เมืองอันนั้นเดะ อยู่ทางแม่ฮ่องสอนนั่นเดะ เลาเฮ็ดให้กินแซ่บแซ่บ
ที่จริงแม่เฒ่าวงแม่เฒ่าเบาดวงเฮ็ดสู่กิน ใหม่เราบ่จักให้เอื้อย
อีกจักหน่อยให้มันหอมก่อนติ
มันยังบ่ได้กินบ่
บ่นั้นทำไม
คันปลาอย่ามันแตกแบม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 พอดีแม่ปล่อยอีกมัน คันถิ่มเบิดเนี่ยเฮ้ย
แม่บอกว่ามาลอกปอกแป๊กให้พอ
มันกำลังเริ่ม
สรุปเผื่อแล้วพอดี
เจ้าหอมแหละ
กำลัง
พอดีเฮ็ดบุญปีใหม่เลย มื้อนี้วันที่เท่าไหร่บ่
เศร้าหก
มึงในลืมเหรอ ซองบุญมันก็จะอยู่ในไสบัตร
บ่ได้ใส่แล้วบ่ต้องใส่ซองแล้ว
พอบ่ บ่อยากโพ่แม่เสียงเนาะ โพ่เลยจัง มันแตกไปเลย หอมอยู่ หอมแล้วหอมแล้ว มันใหม่โพดแล้วบ่จัก เคจ้าเฮ็ดหยังบัดนี้ไฟนี่นะ
เขาว่าสิอุ่นอันนี้ก็ค้างขึ้นเลย
เออน้ำเสื่อม
เหี่ยวบ่เห็นในกระตา
อันนี้บ่แม่นติ๊บข้าวธรรมดาเด้ติ๊บข้าว เต็มเด้อพี่น้องเปิดเปิดเอ้ย
ซ้ำหอดคน
ของบ่มีแล้วเอาข้าว
อ่า
ข้าวอันนั้นเฮาน่ะเอาข้าวเหนียว
อู้
โอ้
ติ๊บข้าวภายแม่นี่ของเจ้าบอกข้าวสวรรค์
เจ็บขาชะวอนลูก
เอาปิดปิดให้
เดี๋ยวเขียนไว้เดี๋ยวของบะมี
นี่นี่แจ่วมักเล่นของเฮาเด้อทุกค
กดไว้เออ
น
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวสิมาเฮ็ด
โป่งเซอร์
นี่จ้ามะเขือพี่น้องโดย
อันนี้หันซ้ำเนาะ
พอพอพอ
เอา ก็แบ่งครึ่งแล้วแม่
หาชาไปไหม
ที่จริงนะว่าเฮ็ดใส่แจ่วมักเล่นอย่าใส่หลายมะเขือนะ
พอจ้ะเอา
มันจะแช่
จ้าจ้าแม่
เพราะว่าอันมะเขือมันยังมีในงาเด้ ที่จริงให้ป้าเราซื้อสองโล ป้าซื้อโลเดียว มักเล่นนะเมื่อวานพี่น้องได้โลเดียวอือ บ่แหกแตกกระโปงก็เป็นสิว่าโทษจักแม่นหยังเอารถ
แม่จะเฮ็ดดังเลย
คันแม่นลูกเฮ็ดนะเราหายเด้อค่ะ
ตัดแล้วนั้นมันกระดะ เรียนเดี๋ยวขาดตัว
แม่ครัวสามครกเดี๋ยวนี้สามแม่ครัวสามครกจุเจ้า
ตราสามแม่ครัวจ้า
<laughs> เออสามแม่ครัวของแท้
สิบ่เผ็ดโพดบ่บ่เกลือน่ะ
เอาออกอีกก็ได้
แม่บักเขือบักลายหนึงปุ๊บ
โอ้มันบ่ได้มักเผ็ดปานใด
เออเอาออก
เอาของจะออกของเฮาพอดี
มีแต่พอดีตลอดอีนี่ ป้าน่ะต่ำงาพี่น้องเบิ่งในเฮือนนี่มีโคกสี่อันเลย คักขนาดสากก็มีแต่สามสาก เอาไปเอาใส่อีกแล้วแซง
เบิ่งเฮาคนเฮาบ่ได้แหลก นั่นขวก็เจอเอาของขวเข้าเพิ่นบ่ได้นะว่า
เอาใส่ใส่
แต่นั่นยันบ่เปื่อย
มะเขือสวรรค์หนึ่งเอา
เออ
เนี่ย
หยัง
พอหอมบ่วะ
ปูลงตาราง <laughs> ตำเลย
ตับแห้งบ่คูลงตารางโคก
กูเผียเผียเอาไป
เอาเฮ็ดแม่ยายเฮ็ด
น่ะสองโคกอันนี้ อืมขนาดสิลงโคกนั่นนะ พอดีกับโคกใหญ่
เฮ็ดแล้วผัดบ่มีแนวใส่บ่บัด
สัวทราบบ่
หมอ
มีแต่ล้างกระซ้ำกระซ้ำแล้วก็
เออเอามาโคโคใส่ซะ
ใส่กระซ้ำไปเลย
จะอยู่ใส่ได้ทราบบ่
ค่ะดู พอพอใส่
เนาะแม่แซ่บเลย
เฮ็ดให้กินเนี่ยอยากเลย
จะก็เอาไปตำนะเขานะ
เขาใส่น้ำตาลน้อยหนึ่ง
อืม อร่อยเวอร์
เดี๋ยวว่าใส่เกลือ
ปาด
เกลือน้อยหนึ่งกับน้ำตาล
เอามาในจ่องเขาคาหรือบ่แพงอย่าคน
หยวกก้อนหยวกก้อน
เออจ่องกาเขาหง
จะใส่อีก อืมโอ้คักอะลิ เรามันเต็มใส่ตาเด้อเสร็จนั่นเอาหนาลงไปใกล้เลย อันนี้สำบายเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ยากหยัง เฮาหนึ่งโอเคดอก คันต้มมันสิเป็นดำๆบ่จักค่อยว่า
สูบมะเขือนะ
แม่มันดำ
ใส่เห็ดบดอ่อมก็แซ่บเลยแม่มะเขือนะอ้อ
แม่ มาเลยจ้ะ
ก็ใช่ดิ
อืมแม่เรายังบ่อยากได้เลย
นี่แหละไปเด้อ เอาลงไป
อ่ะแม่
โอ้ตอนนั้นก็มันบ่ทันได้แหลกเลยเนาะ น้ำหวาน น้ำนัวมะเขือ
หมักเสมอเลย
น้ำชุบ
ได้
มาคนเอา
เฮ็ดคือลาบปลา
อ๋อ
ปลาโถ ความลับนางฟ้านะเนี่ย
ความลับนางฟ้าของหนู <laughs> ต้มไว้กัน
ขโมยข้าวคั่วเข้ามา
พอแล้วมันมีงาอยู่มัม
ใส่พอหอมซื่อๆไหมเออ
มันสิบ่พอลาบหมูแล้วเด้อค่ะสต็อป
พอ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 
สต็อป ไม่ได้ขโมยนะยืมยืม
จะพร้อมใช่ว่าจะหาไปส่งเขา
โดย
มันอยู่ตารางนี่
จักแล้ว
มันจะล้างกับ
นี่แล้วก็ใส่งาดำลงไป อันนี้บ่ได้ใส่เนื้อปลาเด้อทุกคน
แม่จงให้กินเขาอันนั้นไม่ได้
โอ้ยขัวเอาใหม่ก็ได้
เอาก็สิจ้งอยู่
ใส่รถใส่รถ
ใส่แล้วคนมังกรสต็อปแน่
โอ้เฮ็ดปฏิญาเบื่อเนาะ
บ่ค่อยยันบ่แบบว่าพอหรือเรือหรือกายก็บ่ฮู้
บ่นะบ่เรือบ่กะนั่นในงานน่ะ
หัวล้านลืมแม่ไปจักเลยมันออกค้างไปเลย
ใช่ว่าสิคนคนละปะ
อืม
เอาน้ำตาลมาใส่แล้วเขาลงมาอันนี้สลาว สาวแซ่
แม่พัน
ในงาน
ตามผู้เป็นเชฟมาก่อนมา
บ่เฮาเบิ่งจากร่างสังหรณ์
ให้ล้างเคยหอน
ล้างสังหรณ์แล้วมันสิจางเลย
ตอนนั้นโคกโคกกวางกลัวดิ
ตัวนี้มันกับอันนั้นอยู่
เออ
ห้องอีแมนบ่เต็ม
ตัวนี้มันเต็มเหมือน
แล้วเรียบร้อยพี่น้องเฮาสิเทใส่กระซ้ำไว้เนาะเพราะว่า
มาเด้อ
ว้า
ไปเฮาก็สิเอาอันนั้นแลบไว้เลยอยู่วัดก็น่าจะมีถาดอยู่
ว
ป้าโถบ่ได้แม่นน้อยๆเด้อ
หลายเด้อ
มะเขือหกกิโลเด้นี่
ตัวสามบริใส่
คันแม่นใส่เบิดนะพอดีเก้าโล
แม่เธอไปเฮ็ดพักกันเลย
เออเขาเอาไปส่งให้เราแล้ว
ก็ละมือ
พอแล้ว
พอดี
รอบที่สอง พอดีงามเลยทุกคน โอ้เต็มกระซ้ำองตองเลย
เออ
แม่น เดี๋ยวสิมันเล็บไว้จ้ะ ตัวนี้มันเหลวก่อนพี่น้องยังเหลือแต่ อย่าจุ่มเด้อมื้อนี้
เอามาชมด้วย ไม่ไม่ปิด
นี่ชื่อถาใช่ไหม
ปิดปิดเออ มันมันติดแต่ว่า
อย่าเอาเต็มๆนะ
กระซ้ำมันนะคะมันบ่อยากค่อยอยากติด อ้อมก้นเอาโลด
จับเด้อ มันเป็นอะไรเนี่ยปะ
มันติดแต่จ้ะ ติดแค่มือ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจับไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าดึงแข็งๆไว้
เอา
อืมเอาลง
มันไม่ขาดก่อนเลยนะ
นาน
มันขาดเลย
ขาดกันไปเลย
มันบ่อยากติดบันกระชาม
อืม ได้อยู่ซ้ำนี่นะงามแล้วค่อยวะ
นั่นแหละอืม
โอ้พอดีเลย มาแบบอันนี้ ขี้ฝุ่นให้ในพี่น้องย่านขี้ฝุ่นลงแมงวันจับ เพื่อได้ไปจะว่าออกแต่กันเบิดก็บ่จัก
ห้อย ฝัง
แบบไม่เฮ
ฝังข้างในนะ
ทางทางเจ้า
ติดแล้วเขาเกี่ยวซ้ำก่อนมันจังอยู่
เกี่ยวได้ทางหลุมเนาะ
เออกี่บ่อันเกี่ยวเกี่ยวขามันก่อนแล้วก็จังอัน
แค่ยังเกี่ยวอีกบ่
เอาไก่ปาก
เมื่อดีมัน มันขาดก่อนแบบแวบไปดู อ่ะ อืม มันจะห่อบัดเข้าไปกินได้ยากเลย
บ่ยาก บัดกินแล้วมันจอค่ะนี่โอ้โอ้หลุดข่อย โอเค มา
เอา ขาขา เอาขาก่อนบ่เป็น เป็นที่เก่าบ่เอาตัด ขาก่อนบ่เมื่ออะไร
ไพ่ดูวุ่นๆอยู่แม่
เอาหันเอาหมอยังไปซะ
เกี่ยวก้นบ่เอาเกี่ยวเลย
บ่ได้เอาหมอยังไป
บ่เบิด
นี่วัน ขางในวันยังบ่หุง
บองกี้เนี่ยเพิ่นเอาหนักเนาะ
อืม
กำลังสุกหัวใช่ เนี่ยขาดเลย
อืม อืม
จบ ยังเหลือ
เฮียนอ่ะแจ่วบักเล่น
จะมาเล่นกับน้ำหวาน
อืม
โอเคทุกคนบัดนี้หากินข้าวกินน้ำก่อนพอกัน อี พี หน้าเด้อจ้าสบายด
สีบายดี